ประธานจุด คุณเจริญศรีอุดมศิลป์ สองจุดครับสองจุด อ้าว
มีตกปลา
เอาละเอาละเอาละ เริ่มละ ครับ
อบอุ่นนะ ลมมันมาจริงด้วย
อืม ครับ
อุ้ยร้อนมาก
เนี่ยฆ่าเชื้อโควิด รับรองเชื้อโควิดตายหมด
กองมันใหญ่ไงมันเลยเผามันแบบ
อือฮึใช่
มันไฟมันเลยแรงมาก
ช่วงนี้แห้งด้วยอากาศแห้ง ลมแรงด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ก่อไฟไปเลย ก่อไปตรงที่มันยืดอยู่เลย ฮะ
ในวงกลมหรือนอกวงกลมครับ ร่ำรวย นอกวงกลม ใกล้หมดแล้วเดี๋ยวเราจะส่ง หนุ่มกับหนุ่มสาวรับใช้ไปด้วยนะครับ หนุ่มร่ำสาวรวย เป็นร่ำรวย
กองนี้เงินทองเผาไม่ลุกไม่หมดเว้ยยังเว้นไว้ให้ เดี๋ยวใจเย็นๆ
เก็บที่ปิวๆเก็บปิวๆมาใส่
จะรีบไปไหน พระลงก็ลงไปข้างล่างกว่า ไอ้ท้ายก็เทได้แล้วก็กูจะกินตรงไหนอ่ะ
ก็เทหมด
เอาเก็บไม้รวม
เก็บไม้รวมไว้
ว่าแล้วไปว่ากันอีกรอบนึง ทีนี้เรากินได้แล้ว
โอเคลูกศิษย์ลูกศิษย์โอ้เหลือนิดเดียว